ติดต่อกับเบื้องบน ติดต่อกับอินพรหมยมทูต
เมืองไหนของเก่า
ขอชีวิตพ่อใหญ่ไว้ อืม
ครับพระอาจารย์ท่านกำลัง
ขอขอชีวิตด้วย
แต่งเครื่องสวดนะครับ นะครับ
ผู้ใหญ่
นะครับ
ฮ้อนฮ้อนเราไม่ไปอาบน้ำบ่ลูก
สวดเครื่องคู่ใหญ่ดิอาจารย์
เรื่องคุยเนี่ย
อาบแล้วเดียวเดี๋ยวจะ
ครับ เครื่องคู่ใหญ่ครับ
ผู้ไถ่ถอน
บ่ล่ะไม่ได้ไปไม่ได้วันเสาร์แม่
นะครับ นะครับกำลัง
ไปก็ไปแล้วมื้อเสาร์เลย
ปั่นวัวปั่นควายอยู่ครับ ทำพิธีใหญ่นะครับ
วันอาทิตย์ปกติก็ออกตลาดนี่ออกตลาด
ก็ โปรดติดตามนะครับ
ได้ละก็
เออไปแอบ
เครื่องนี้ก็บ่มีนะครับมาจาก
ขายอยู่บ้านไหม อยู่บ้านเคยรู้เปล่าน้องแหงนี่ไหม
พระตลกพระบาง
หลวงพระบางนะครับหลวงพระบางนะครับ อยู่เวียงจันทน์เด้อครับ
ปกติปกติเพิ่น
ท้าวกรุงศรีสนชัยไถ่ถอนกันหาชาลี
เปิดประตูให้แม่ได้ละ เราเปิดประตูให้แม่นะ
ไถ่ถอน
เอ้ยแม่เจ้าของไปนอนตื่นเดี๋ยวเปิดเปิด
เครื่องไถ่ถอน
ครับเป็นเครื่องไถ่ถอนนะครับกำลังจัด
เปิดให้แม่เขามาก่อน เอาเอาย่ายมันออก
กำลังจัดนะครับ
นี่ทำของยายพี่บอก
ครับมีมีกล้วย นะครับ
อ๋อนี่นะทุกคนบ่กิน
เอาไป
ครับ มีกล้วยมีดอกบัวมีไข่นะครับอย่างละเก้าอย่าง
เอามาแล้วเอามาแล้ว
มาให้พี่มากินขนมเถอะ
อ่า
ไล่มันออกไหมลูก
มันต้องออกงาน ส่วนมันมันก็ห้องเว้ย
อ๋อว่าผู้ใดเว้ย
ผู้สาวผู้สาวอุบล
ผู้ใดเว้ยว่าตีไปเออนี่มาสั่งกับตื่น
ผู้สาวเมียอุบล
บอกกาว่าคอยคอยคอยจะบอกเจ้าว่าจะบอกเจ้า
โปรดติดตามไปด้วยครับ <coughs> ปูว่างวดนี้มาแน่ๆนะครับ
อ๋อเจ้าหู้เลยเจ้ามา
ครับมัน
ว่าผู้สาวบ้านไหนที่สนอกเว้ย อืม
เพราะว่าเมื่อเช้าเราไปบอกเจ้าไปว่า ไปว่า กาเอาไปได้ยินเสียงยายพี่
โอ้ คือสิร่ำสิรวยสิโชคสิมันก็เก่าเนาะ
ตามนะครับ นะครับ
แรงฮะ
นี่ครับ ทำพิธี นิมนต์ท่านพระอาจารย์มาทำพิธีอยู่ไอ้ อยู่อยู่ไอ้อยู่บ้านครับอยู่บ้านบ้านเลขที่นะครับอย่าให้บ้านบ้านเลขที่เป็นแค่แนวทางนะครับ นะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ
ไปรับจ้าง ไปรับจ้าง ทางแม่ เออ ได้ยินก่อนไปแต่แม่
นะครับเบิ้งครับบ้านเลขที่นะครับ นะครับมีมีเห็ดอยู่กับย้อนแสงเนี่ยเห็ดเกิดอยู่ทั้งปลายไม้นะครับ อืมนะครับ
มาออกไป
นี่แต่ละไปเอาไม้มาได้ไปหมาสิเหยียบมันรถสิเหยียบมัน นี่ครับ
เออ หลานจะรอดูก็เลยถามหาแล้ว
นะครับเบิ้งเห็ดเห็ดเกิดอยู่ทั้ง